ก็มันก็ออกได้เด้อเพราะว่ามันแถวนี้มันก็มีอยู่แล้ว
ขอบคุณ FC หน่อย
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ที่กำลังติดตามนะครับ ผลงานอยู่นะครับ ในขณะนี้นะครับ ที่ท่านได้นะครับ ให้ อยากให้จับคู่โตดนะครับเนาะโตดเอา สื่อโตดเอาหรือว่าแยกสื่อเอานะครับ สลับกันเอานะครับ มักให้สลับเลข นะครับ มี3มี6นะครับภายใน7โตนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับภายในสูตร7โตก็คือตัว4เลข4นะครับ เด่น ตัวดี1คือตัวตามนะครับ ตัวตามมาคือ1ร่อง6เนาะ มันสิมีเลขคู่อยู่ มี4มี0มี6ส่วนเลขคี่ก็สิมีอยู่7นะครับมี8อีกตัวหนึ่งเนาะ8เขียนไว้พี่ละ มันสิมี8อีกตัวหนึ่งครับ คู่ คือ8มีตัวหนึ่งโอ้8เท่าผีวะ
แปดมึงไหนล่ะเอาแปดมึงไหนก็แปด
เท่านี้ก็ได้ มันมี8มี4มี0มี6เลขคู่ ส่วนเลขคี่ นั่นเลขคี่นั่นมันมีอยู่7มี1มี3เนาะ ภายใน7ตัวนี่ก็ตัวเด่นก็คือ4
เด่นสี่
เด่น4ตัวดีคือ1ตัวตาม
ดีหนึ่ง
เนาะตัวรองเป็น6สูตร7ตัวนี่ ทีนี้มาเบิ่งภายในสูตรนี่นะครับ สูตรตัวนี้นะครับ ภายในเก้าโตหรือว่า12ตัวนี้นะครับ มันก็เด่น4คือกันนะครับเด่นงวดนี้มาตกกันแห้งนะครับคือเด่นตัวเดียวกันนะครับเด่น4นะครับ
ตรงอีกแล้วบ่
เป็นร่อง8เด่น4ร่อง8ที่นี่เด่น4ร่อง8แต่ว่าต้นร่องสู่ตัว7ตัวนี่ก็เข้ามาในแถวนี้เลยครับ แถวที่เคยมันออกแล้วก็เคยให้ไปนะครับ ที่เคยให้ไปงวดที่แล้วนี่ก็คือ9กับ3กับ6นะครับแต่บ่ได้ตัดเอาภายใน7ตัวเขามาใส่นะครับ เนาะ คือเห็นเนาะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถึงตัวร่อง ถึงตัวร่องอยู่นี่2ตัวนะครับเป็นตัวดีตัวหนึ่งเพื่อจะขาดแต่ตัวเด่นนะครับ ให้ซื้อนะครับ48หรือว่าสิตัด8ออกก็ได้ตัวร่องนี่นะครับกันบ่มัก พอมันออกไปแล้วนะครับ38ให้ตัด8นี่ออก เนาะ ให้ตัดเอา8นี่ออกซะ เนาะ เอา4เข้ามาใส่นะครับ เอา4มาใส่ เอา4ตัวนี้เข้ามาใส่แทน8เนาะ มันก็สิเป็น461 เนาะ คัน461เนี่ยมันเป็น หรือว่า641ก็ได้อ่ะ หมอเนาะ ให้เป็น641ก็ได้หรือว่า461ให้ซื้อสลับกันเอานะครับ แต่เรียนเลขวิ่งนะครับวิ่งวันนี้นะครับคือวิ่ง4ให้วิ่ง4พุทธปากกาเลย
เดี๋ยว
ให้วิ่งสองต้นนี่นะแต่ว่าตัวสำคัญคือ4เนาะ ส่วน นี่นะครับเลขวิ่งนะครับให้วิ่ง4กับ6เนาะ ให้วิ่ง4กับ6เพราะว่ามันเด่น4ทั้งสองนะครับนั่นก็เด่น สูตร7โต้ก็เด่น4นะครับ แล้วสิตัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้เล่นนะครับเดี๋ยวนะ เอา มื้อนี้นะครับมื้องวดต่อไปในวันที่16มีนา64นะครับ ร่อง
อ่ะ
8นะเด่น 4ร่อง 8 นะ
ลุงใจอธิบายไปเลยเด้อ
ตัวดีและตัวร่องนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวร่อง6ก็เป็นตัวร่อง
ครับ
ตัวตามตัวหนึ่งคือหนึ่งนะครับหรือว่าถือว่าเป็นตัวดีนะครับแต่ว่าเป็นเด่น4นะครับ ส่วนผมก็ในใจผมนี่ก็อยากตัด8ออกเอา4มาใส่นะครับ
ครับ
เอา4มาใส่ให้มันเป็น6 4 1หรือว่าในโต๊ะในนี่นะครับไปซื้อซับกันเอานะครับ
อืมครับ
มันมี6มี6มี1นะครับแต่เอา4นี่มาใส่นะครับ
อืม
แต่นะครับ สูตรเจโต้นะครับ มันดีหนึ่งคือกันเด่น4ร่อง6นะครับเพียงแต่มันผิด8ไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะสูตรตัวนี้มันสิเด่นมันสิร่อง8นะครับ4 8มันออกได้นะครับพอตัวดีและตัวร่องนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวร่อง6ก็เป็นตัวร่อง
ครับ
ตัวตามตัวหนึ่งคือหนึ่งนะครับหรือว่าถือว่าเป็นตัวดีนะครับแต่ว่าเป็นเด่น4นะครับ ส่วนผมก็ในใจผมนี่ก็อยากตัด8ออกเอา4มาใส่นะครับ
ครับ
เอา4มาใส่ให้มันเป็น6 4 1หรือว่าในโต๊ะในนี่นะครับไปซื้อซับกันเอานะครับ
อืมครับ
มันมี6มี6มี1นะครับแต่เอา4นี่มาใส่นะครับ
อืม
แต่นะครับ สูตรเจโต้นะครับ มันดีหนึ่งคือกันเด่น4ร่อง6นะครับเพียงแต่มันผิด8ไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะสูตรตัวนี้มันสิเด่นมันสิร่อง8นะครับ4 8มันออกได้นะครับเพราะมันมีภายใน7ตัวอยู่แล้ว
อืมถ้าตรงกันทีไรนี้มีเฮไหมลุงใจ
นะ เนี่ย มันก็เฮ่ได้นะครับ
<laughs> เฮได้
ก็ ให้วิ่ง4นะครับพอเด่นทั้งสองตัวนะครับเด่น
ครับ
นี่ครับมันเด่นเนาะ มันเด่น 4นี่แหละนะครับ ตัวตามกับตัวหนึ่งนะครับ
แล้วเลขคู่เลขคี่นะที่7ตัวที่เขาชอบกันนะที่มันชอบออกมา
เลขคู่นะครับ
เลขคู่มีโอเค
ให้8มี4มี0มี6นะครับ เลขคู่แต่ละมักเลขคู่นะครับ
ครับ
เลขคี่ก็สิมีอยู่7มี1มี3เนาะแค่นี้นะครับมักนะครับ
เอาตัวมักลุงใจเด้เขียนให้ทางไหนแล้ว
นะครับมันก็มีอยู่ ตัวนี้มันเป็นตัวรองเนาะ
กระเดะ
นะครับ
ตัววิ่งก็จะมีตัว4กับตัว6
วิ่ง4วิ่ง6นะครับเนาะ
ให้วิ่ง2ตัวเลยงวดนี้
ว่าวิ่งหลายนะครับเหลือเสียว
โอเคซัดนอ
นี่ภายในนี้นะครับนี่
เอาทีละอันก่อนเอา3ตัวก่อน นี่ ถอยไปอีกนิดนึงเอียงเอียง ประมาณนี้โอเคประมาณนี้ซัด
ทราบบ่
มาไหนครับ3ตัวเห็นบ่ครับสแคปครับสแคปซัดแล้วอธิบายเลย3ตัวนั่นแหละ
มันมีทั้งตัวดีตัวเด่นนะครับ
ครับ
มีตัวดีตัวหนึ่ง มีทั้งตัวดีตัวเด่นนะครับ6นี่ก็เป็นตัวรอง1ก็เป็นตัวตามนะครับคือเป็นตัวดีเด่น4นะครับ
ครับ
มันก็จังได้6 1 4นะครับ เพราะว่าใน7โต้นั่นมันก็มี1มี7มี0นะครับงวดนี้นะครับก็เลยว่า คันสิใส่740จังสี่ก็ได้นะครับหรือว่า074นะครับให้ซื้อสลับกันเอานะครับ
ครับ
ไปโตดได้นะครับภายใน3โต้นี่โตดได้นะครับ โตดเอานะ2โต้นี่ก็แยกออกมาเนาะ แยกออกมา
อันนี้หนึ่งบ่นี่
1 1 1
ท่านผู้ชมถามหนึ่ง
1ครับบ่แม่น7เด้อ เป็น1นะครับ
มาดูสองฝั่งสองตัวบ้าง
ทั้งสองโต้ก็มีนะครับ7007 7117นะครับ
นี่ฝั่งสองตัวนะ
แต่ยังบ่ทันได้ใส่แต่74ให้นะครับอาจจะมี74นะครับมี94นะครับ เพราะว่ามันออกได้
อ้าวอยู่ประมาณนั้นล่ะอาจารย์อธิบายไปเลยตรงสัน
นี่ละ
ชัดแล้วซูมกล้องแล้วว่าว่างไว้คือเก่าบางนึงนี่คือเก่าละเดี๋ยวผมจะปรับกล้องเอา
นี่
โอเคอ้าวอธิบายเลยบัดนี้ชัดแล้ว
สามตัวนี่มีทั้งตัวดีตัวเด่นนะครับ มีทั้งตัวตามนะครับนี่
ครับ
ก็จังว่าให้ซื้อเอานะครับภายใน3ตัวแต่ดึงออกมาภายใน3ตัวแล้วครับไม่ใช่2ตัวนี่นะครับมันก็เลยหลายตัวเนาะ
โอ้407มากเมืองเกิ้ง8เบาเลยบ่
8นี่มันเป็นตัวรองนะครับแต่ผมก็ว่าให้ผมอยากตัดออกนะครับผมนอกสะ
ทิ้งได้บ่ เอา บ่เอา 8 ดูเอาจับ8ให้จักตัวดู อย่าไปทิ้งมันแหม่ <laughs> มันอ่ะ อันนี้กับก็พูดแบบ
เป็น8 ก็ได้เนาะ
นี่กับลุงใจนะครับก็อย่าไปซีเรียสนะครับ
มันมี 8มี6มี1เนาะ6 1นี่ แต่ผมก็ว่าคันมันจะออกกันซ้ำมันก็จะบ่อันนี้บ่มันจะบ่ออก8 4 4บ่ ถึง4บ่
โอ้งามแห้งตัวนี้งามแห้งพี่น้อง
มันจะบ่จัง4บ่
เดี๋ยวผมจะถอยกล้องให้โอ้ยงามแห้งงามแห้ง
การบ่ทิ่ม8 ไป
ถ้าใครๆก็ชอบนะครับ846 846 <laughs> นะ เนาะก็สรุปได้แล้วเนาะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลสรุปได้แล้วสำหรับลุงใจ
นี่ มันก็สรุปมันก็เขา
มันก็ยังมีนะ84เนาะ
มันมีหมดแล้วนะครับนี่ในที่เขียนให้
ครับ
แต่ว่า3มันสิมาบ่แค่นั้น <laughs>
มาไหม
เพราะว่ามัน38ไปแล้วมันก็สิออกอีกอยู่ว่า3ผมจะว่าอยู่ กับ8ผมอยากตัดทิ้งทั้งสองตัวแล้วนี่ ให้มันเหลือน้อยๆเขาไป ให้มันเหลือ6เหลือ0เหลือ7เหลือ4เหลือ1
โอเค โอเคชัดเจน ชัดเจนแล้วพี่น้อง
แล้วก็3นี่ก็ตัดทิ่มไปได้ ก็บ่แน่คือว่าแล้วมันมี
อ่ะ ทิ้งท้ายแล้ว
ภายใน7 ตัวบ่เคยพลาดนะครับ
สำหรับท่านผู้ชม
ก็ซื้อให้วิ่ง4นะครับ วิ่ง4กับวิ่ง6ตัวรองก็เป็น4กับ1เนาะ งวดนี้ เท่านั้นแหละ เดี๋ยวพอมันเด่น4ให้วิ่ง4นะครับ เดี๋ยวมันจะออก48ตรงๆกับบ่ฮู้ดอกนะครับ <laughs> พอผมว่ามันออกไปแล้วผมก็เลย48นี่มันก็มีรุ่นนะครับผมก็เลยว่าให้อันนี้ อยากตัด3ตัด8ออกไปพอมันออกไปแล้วเนาะคันมันออกมาได้ก็มันออกได้หมดแล้วครับเลข วันหนึ่งก็ยังออก538 835อยู่ยังออกได้ <laughs> ก็ขอฝากขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับอันก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ตัวเลขนะครับก็เฮ็ดไปตามสูตรนะครับก็บ่ได้เอาสูตรไปมาเฮ็ดดอกครับ ก็สูตรตามสูตรของผมนั่นแหละครับ นะครับภายใน7ตัวก็มีภายในอัน9ตัวก็มีนะครับ ก็เอามาใส่กันนะครับสูตรสองสูตรนี้มาร่วมกันนะครับ
ก็จะได้ตัวเด่น
ก็มันก็ได้ตัวเด่นตัวตามนะครับตัวดีตัวรองนะครับ
ดี
ถึงสิผิดพลาดไปก็ ต้องขออภัยเนาะครับเนาะเพราะว่ามันก็บ่คงสิบ่ถูกทุกงวดแต่ว่ามันเข้าอยู่แต่ว่าหากจับให้พ่อแม่พี่น้องบ่ได้นะครับ ก็ขอให้จับใส่กันเอานะครับ ก็ต้องขอฝากขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับอันก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ตัวเลขนะครับก็เฮ็ดไปตามสูตรนะครับก็บ่ได้เอาสูตรไปมาเฮ็ดดอกครับ ก็สูตรตามสูตรของผมนั่นแหละครับ นะครับภายใน7ตัวก็มีภายในอัน9ตัวก็มีนะครับ ก็เอามาใส่กันนะครับสูตรสองสูตรนี้มาร่วมกันนะครับ
ก็จะได้ตัวเด่น
ก็มันก็ได้ตัวเด่นตัวตามนะครับตัวดีตัวรองนะครับ
ดี
ถึงสิผิดพลาดไปก็ ต้องขออภัยเนาะครับเนาะเพราะว่ามันก็บ่คงสิบ่ถูกทุกงวดแต่ว่ามันเข้าอยู่แต่ว่าหากจับให้พ่อแม่พี่น้องบ่ได้นะครับ ก็ขอให้จับใส่กันเอานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับอันที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ ให้ นะครับ นำใจเล็กๆน้อยๆนะครับที่ฝากให้ผมนะครับพอผมได้ไปหาหมอผมก็ดีใจนะครับดีใจกับพ่อแม่พี่น้องนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับจงพลานามัยแข็งแรงและ นะครับ ร่ำรวยนะครับขอให้โชคดีนะครับ ขอให้พลานามัยแข็งแรงสู่ผู้สู่คนนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักสมรักษาคุ้มครองนะครับ FC ทุกท่านที่ได้ นะครับมีกำลังใจนะครับที่ส่งให้ผมนะครับก็ขออวยพรให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานนะครับ ให้เจริญทุกท่านนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ